สวัสดีจ้าเด็กๆสวัสดีนะคะสำหรับใครที่เปิดคลิปวิดีโอของกุ้งครูกุ้งอยู่นะคะ วันนี้นะคะครูกุ้งก็จะมาสอนเรื่องอะไรเอ่ย ยังอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะครูกุ้งก็จะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับแม่กกอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ไปกันเลยนะคะ คำถามชวนคิดคำในแม่กกมีพยัญชนะตัวใดบ้างนะคะ เด็กๆบางคนตอบครูกุ้งได้แล้วนะคะ มีทั้งหมดอยู่4ตัวใช่ไหมคะ ก็คือกอไก่นั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปขอไข่นะคะ คอควายแล้วก็ตัวคอระฆังนะคะ ซึ่ง ทั้ง4ตัวนี้นะคะ อยู่ในมาตรา ตัวสะกดแม่กกนะคะ เด็กบางคนอาจจะไปเจอคำที่มีตัวสะกดขอไข่ใช่ไหมคะ เด็กๆต้องจำไว้เลยนะคะ ว่าขอไข่อยู่ในแม่กกนะลูกนะ คอควายก็อยู่ในแม่กกใช่ไหมคะ คอระฆังก็อยู่ในแม่กกกุ้งถามหน่อยแล้วขอไข่คำว่าอะไรบ้างลูก คำว่าเลขนะคะคำว่าเลขนะคะ คอควายคอควายมีคำว่าอะไรบ้างลูก คำว่าโชคใช่ไหมคะ โชคดี โชคร้ายอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวคอระฆังล่ะลูก คอระฆัง คอระฆังมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย คอระฆังมีคำว่าอะไรบ้างคะ เมื่อคำว่าเมฆใช่ไหมลูกคำว่าเมฆนะคะ ตอนนี้ครูกุ้งก็กำลังหาหนังสือ อยู่ว่ามันจะมี คำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดนะคะ อยู่ในแม่กกนะลูกเนาะ ที่จริงครูกุ้งก็จะเอามาเสริมให้เด็กๆอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ขอเรียนให้จบก่อนเนาะ คำว่าประโยคก็ใช่นะลูกคำว่าโยก ประโยค ประโยค การแต่งประโยคคำว่าโยคเป็นคอควายเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำว่าวิหก วิหกก็ใช่นะคะ วิหกที่แปลว่านกนะคะ ถัดไปเด็กๆลองมาดู กิจกรรมทายคำแม่กกนะคะเด็กๆลองไปดูวันนี้ครูกุ้งมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆเล่นกันบ้างนะคะ ลองไปกันเลย ให้เด็กทายคำจากแม่กก ครูจะนำภาพเงาปริศนาให้นักเรียนทายคำ อันนี้อะไรคะลูก กระจกนะคะ กระจก ต่อไปค่ะ ทายคำแม่กกลูก จมูกนะคะ นี่ไง ก็คือจมูก ต่อไปค่ะ ทายคำจากแม่กกคำว่าอะไรคะลูก ตึก ใช่ไหมคะตออึกอตึก ต่อไปอันนี้ง่ายมากเลยลูกพอรออีกอพริกนะคะ พริกอันนี้ก็ มันจะมีเป็นยังไงคะรสชาติมันจะเป็นยังไงลูกเผ็ดใช่ไหมคะ เผ็ดเด็กๆทานพริกเป็นหรือยังคะป.1 เด็กบางคนเริ่มทานเผ็ดเป็นแล้วใช่ไหมคะ พริกนะคะ พอรออีกกอพริก ปากลูกปออากอปากนะคะ นกนออกกอนกนะคะ เค้กคอเอกอเค้กนะคะ ไม่ใช่คอเอกอนะคะลูก คอเอกอเค้กนะคะ ถัดไปเด็กดอเอกอเด็กนะลูกเนาะ คราวนี้คุณครูกุ้งจะมาทบทวนเรื่องประโยคให้เด็กๆลองทวนดูนะคะว่า ประโยคเป็นยังไงนะคะ วันนี้ครูกุ้งก็จะมีน้องแมวนะคะมาทวนเรื่องประโยคให้เด็กฟังนะคะเด็กๆอยากฟังกันหรือยังเอ่ย ถ้าอย่างนั้นแล้วเราไปกันเลยนะคะ
วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน
อีกรอบค่ะ
ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน
อีกรอบหนึ่งค่ะ
ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน
ว้า ตบมือให้พี่เหมียวหน่อยค่ะ เก่งมากเลยนะคะโอ้พี่เหมียวร้องเพลงพอนะเนี่ย ร้องเพลงพอออกครูกุ้งอีกใช่ไหมลูก <laughs> อ่ะเมื่อกี้เราไปทวนแล้วใช่ไหมคะคราวนี้เรามาดูนะคะ แมวกินปลาประโยคสามส่วนใช่ไหมคะ อะไรเป็นประธานคะลูก แมวใช่ไหมคะกิน กินก็คือคำที่เป็นกริยานะคะกรรมก็คือ ปลา แมวกินปลา เห็นไหมคะ ต้องมี3ส่วนนะคะมีประธาน มีกริยา แล้วก็มีกรรมถึงจะเป็นประโยค เห็นไหมคะคำว่าโยกตัวนี้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ นี่เห็นไหมคอควายนะคะ อ่ะ ทำไมครูกุ้งต้องมาทวนให้เด็กๆฟังนะคะ เพราะว่าวันนี้งานของเราก็จะเกี่ยวกับการแต่งประโยคเนาะลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นอะไร ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดเรามาขยายความกันอีกนิดนึงนะคะ ประธานก็คือผู้กระทำ เมื่อกี้ก็คือแมวใช่ไหมคะ แมวทำอะไรลูก แมวกิน คำว่ากินก็คือเป็นคำกริยานะคะ คือการกระทำ กิริยาคือการแสดงอาการต่างๆ เช่นกินนอนนั่งเดินวิ่ง ใช่ไหมคะ ใช่หมดเลยนะ ที่แสดงกิริยายิ้ม หัวเราะ ดีใจ ชื่นใจ อะไรเงี้ย ใช่หมดเลย กรรม กรรมคืออะไร กรรมคือผู้ถูกกระทำ แมวกินปลา แมวเป็นผู้กระทำใช่ไหมคะ แมวกระทำใคร แมวกระทำปลาใช่ไหมลูก ปลามันโดนกินอ่ะ มันโดนแมวกินใช่ไหมคะ ปลาเป็นผู้โดนกระทำ เช่น อ่ะ นอกจากแมวกินปลาแล้ว พี่ ตีน้อง พี่เป็นประธาน ตีเป็นกิริยา กรรมเป็นน้องใช่ไหมคะ น้องอ่ะโดนกระทำโดยใครคะลูก โดยพี่กระทำน้องใช่ไหม พี่ตีน้องใช่ไหมคะ พี่คือประธาน ตีก็คือการแสดงอาการใช่ไหมคะเนี่ย ตี กรรมก็คือใคร กรรมก็คือน้องใช่ไหมคะ น้องผู้โดนกระทำใช่ไหมลูก นะคะอ่ะ ฝึกแต่งประโยคจากคำแม่กกนะคะอ่ะงานวันนี้มีอะไรเนาะเดี๋ยวแอบดูสิ ฝึกแต่งประโยค เช่น กระจก เด็กๆเวลาแต่งประโยคใช่ไหมคะ ต้องมีประธาน มีกริยา แล้วก็มีกรรมใช่ไหมลูก วันนี้ครูกุ้งลองแต่งประโยคให้เด็กดูก่อนนะคะ อ่ะฉันมีกระจก ฉันคือประธาน มีคือกิริยา กระจกคือกรรม แม่ส่องกระจก แม่คือประธาน ส่องคือคำกริยา แล้วก็กระจกก็คือกรรมนั่นเอง เห็นไหมคะ เด็กๆสามารถแต่งประโยค อย่างอื่นได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นี่เขาแต่งมาให้เด็กๆดู2ประโยค ถัดไปเลย นก นก เห็นไหมคะ นกอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกใช่ไหมคะเดี๋ยวลองฝึกแต่งประโยคสิลูก นกจิกหนอนนะคะ นกจิกหนอน นกคือประธาน จิกก็คือคำกริยา หนอนก็คือกรรม ใช่ไหมคะ นกเป็นผู้กระทำหนอนใช่ไหม หนอนเป็นผู้ถูกกระทำใช่ไหมคะ หนอนก็คือเป็นกรรมนั่นเองนะคะ นกจิกหนอน นกบินได้ไหม ได้นะคะ นกบินได้ ต่อไปค่ะเด็กเด็กเตะฟุตบอล เด็กอ่านหนังสือก็ได้นะคะ คราวนี้เป็นหน้าที่ของลูกๆแล้วค่ะที่ลูกๆจะต้องทำหน้านี้นะคะ มีทั้งหมด8ข้อนะคะ เด็กคนไหนไม่มีเครื่องปริ้นหรือเครื่องถ่ายเอกสารนะคะเด็กๆสามารถวาดรูปนะคะแล้วก็เขียนคำเช่นคำแรก เด็กๆก็วาดรูปลงไปในสมุดนะคะอย่าลืมเขียนวันที่เนาะแล้วก็คำนี้คำว่าอะไรคะเด็กๆคำว่าเด็กนะคะเอามาแต่งประโยคอันนี้อะไรลูก ตะกร้าไหมตะกร้าหรือเด็กอาจจะเขียนคำว่าผักก็ได้นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับเด็กๆเลย ผักสิลูก เขาบอกว่าอยู่ในแม่กก <laughs> ผัก ครูกุ้งจะบอกนะคะอันแรกนะคะเด็ก คำที่สองผักเนาะคำที่สามคำว่านกนะคะ คำที่สี่อะไรคะช่วยกุ้งคิดหน่อยแม่กก กระจกนะคะ คำที่ห้าเมฆ เมฆเป็นตัวอะไรสะกดคะ คอละคังนะมอเอคอเมฆ ต่อไปพริกพอรออีกกอพริกจมูกแล้วก็ปากนะคะให้เด็กเอาคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกมาแต่งประโยคเนาะลูกเนาะ เด็กๆคนไหนไม่มีเครื่องปริ้น นี่เลยค่ะมือของเรานะคะวาดรูปแล้วก็ ฝึกเขียนแต่งประโยคเลยนะคะ ส่วนคนไหนมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นออกมาแล้วก็ทำเลยแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะคะ คนเด็กๆคนไหนทำลงสมุดก็ถ่ายรูปส่งเหมือนเดิมนะคะเหมือนกันเลยนะคะ ครูกุ้งขอแถมอีกนิดนึงเนาะขอแถมอีก3ข้อได้ไหม นะคะให้นักเรียนเขียนประโยคจากภาพที่กำหนดให้ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับแม่กกแล้วนะให้เด็กๆดูรูปภาพแล้วแต่งประโยคเลยนะคะ อันนี้เด็กๆการแต่งประโยคจะต้องมีประธานมีกริยาแล้วก็มีกรรม เด็กนั่งดูทีวีก็ได้นะอันเนี้ยกวาด ฉันกวาดบ้านก็ได้นะคะเป็นคำง่ายๆสั้นๆที่เด็กๆเขียนแล้ว ถูกต้องบางคนเขียนยาวมามากยาวเกินไป แล้วก็ผิดด้วยไม่ได้คะแนนนะคะบางคนอยากเขียนยาวๆแต่เขียนมาผิด ก็ไม่ได้คะแนนแต่ถ้าเกิดคนไหนเขียนมา กระชับสั้น แล้วก็มีครบทั้งประธานกริยาแล้วก็กรรมแล้วก็เขียนถูกต้องนะคะนั่นแหละค่ะถึงจะได้คะแนนนะคะ ต่อไปข้อ3อันนี้อะไรลูก กำลังจัดหนังสือใช่ไหมคะก็จะว่าน้องจัดหนังสือ เข้าตู้ก็ได้หรือ ฉันจัดหนังสือเรียนใส่ตู้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะเด็กๆแต่งยังไงก็ได้นะคะแต่ขอให้มันตรงกับรูปภาพอะลูกนะคะ งานในวันนี้นะคะวันที่18มกราคมนะคะครูขอฝากงานเด็กๆ2หน้านะคะ ให้เด็กๆทำงานส่งครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะ เช่นเดิมเลยค่ะใครไม่มีเครื่องปริ้น ก็ทำลงในสมุดเลยนะคะ หรือใครอาจจะไปปริ้นก็ได้เนาะแล้วก็ทำในเอกสารที่เราปริ้นมานะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะงานในวันนี้ให้เด็กๆตั้งใจทำแล้วก็ ส่งครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะก่อนส่งตรวจสอบคำถูกคำผิดให้เรียบร้อยนะคะซึ่งสำคัญมากเลยนะคะในการเขียน ตัวหนังสือหรือเขียนประโยคนะคะเขาเรียกว่าการมีมารยาทในการเขียนคือการเขียนให้ถูกต้องนะคะต้องมีมารยาทในการเขียนนะคะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายนะคะ